นะครับก็จะมีโปสเตอร์หนัง แล้วก็แผ่นหนังต่างๆที่มีแสดงนะครับโปสเตอร์นี้ก็คือเป็นของดั้งเดิมตั้งแต่เมื่อก่อนเลยใบปิดหนังในสมัยก่อน ซึ่งสังเกตดูก็จะมีเขียนไว้ว่าฉายที่ไหนวันที่เท่าไหร่ ซึ่งเวลาเขาเอาไปปิดที่ไหนเขาก็จะเขียนลงไปตรงช่องว่างว่าจะฉายที่สถานที่ไหนโรงอะไรหรือฉายวันที่เท่าไหร่นะครับ ครับนี่ก็เป็นแผ่น อันนี้ก็จะเป็นแผ่น DVD แล้วนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นการ remake ขึ้นมา ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านเล่าเรื่องมิตรชัยบัญชานะครับ ครับผมก็นี่อันนี้คุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อเล็กครับ
คุณเล็กคุณลุงเล็กนะครับก็ถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เรียกง่ายๆว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมิตรชัยบัญชาเลย นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวลอง ฟังคุณลุงเล่าเรื่องที่น่าสนใจให้ฟังกันนะครับ
หน่อยแล้วกัน แสดงคู่กับเพชรรา119เรื่อง นะ แล้วแสดงเพชรราแสดงคู่กับมิตรเนี่ยเรื่องแรก เรื่อง บันทึกรักพิมพ์ชวีแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นคู่ขวัญกันตลอด
จริงๆถ้าเทียบสมัยนั้นเนี่ย มิตรเนี่ยก็คือเหมือนกับระดับเขาเรียกซุปเปอร์สตาร์เลยนะ แรงบันดาลใจของการมาเปิดบ้านเพื่อจะเล่าเรื่องของนี้มาจากตรงไหนครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดหรอกแต่ทีนี้ ผมมาอยู่ที่นี่แล้วมันไม่มีอะไรติดมันโล่งหมดเลย ทีนี้เรามีรูป พวกนี้อยู่โปสเตอร์พวกนี้อยู่
อ๋อ อ๋อซึ่งแต่เดิมก็จะเป็นห้องแถวโล่งๆไม่มีอะไรใช่ไหม
ผมก็ ลองเอาโปสเตอร์มาติดแผ่นหนึ่ง
อ๋อเริ่มจากแผ่นเดียวอ่าฮะ
ทีนี้ก็เนี่ย มาแบบพี่อย่างเงี้ย เอ้ย หนังมิตรหนังมิตรโปรแกรมมิตร
ครับ
ก็มีคนสนใจที่ผมก็ทยอยออกมาหมดเลย
แล้ว ครับ
แต่ถ้าจะให้มีเสน่ห์ มันต้องมีเขียนว่าฉายที่ไหนเห็นไหมคุณเห็นไหม ที่เขียนว่าฉายที่ไหน
ครับ อ๋อ
สมมติว่าฉายที่คาเท่เพชรบุรีรามา วันที่ถ้ามีอันนั้นน่ะ
อืม
จะมีเสน่ห์มาก
เพราะแต่ละใบดั้งเดิมเลยก็คือหมายว่าก็จะเขาเป็นเขาก็จะเว้นไว้อย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาไปติดที่ไหนปุ๊บเขาก็จะเอาเมจิกใช่ไหมปากกามาเขียนว่า
อันนี้ผมไปขอ พวกมา อ่า อ่า
ฉายที่โรงหนังอะไรแล้วก็วันที่เท่าไหร่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของมิตรชัยบัญชานะครับซึ่งถูก
ใช่ อ่า
ถ่ายทอดบรรยายโดยลุงเล็ก แฟนพันธุ์แท้ของมิตรชัยบัญชาจังหวัดเพชรบุรีนะครับมาที่แถววัดมหาธาตุยังไงก็อย่าลืมแวะมาชมได้ถ้าเกิดอยากทราบข้อมูล เรื่องเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเกี่ยวกับมิตร ชัยบัญชาเนี่ย คุณลุงเล็กเนี่ยสามารถเล่าให้ฟังได้หมดเลย และก็ ถ้าอยากจะดู หนังของมิตร ที่แสดงนะครับก็ บอกได้ครับคุณลุงสามารถเอาหนังมาที่แกเก็บสะสมไว้มาฉายให้ดูได้ด้วยครับผมเราก็ เพื่อมีความสนใจในซึ่งเป็นอดีตซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งของเมืองไทยเลยนะครับ ก็สามารถมาชมกันได้นะครับที่นี่ครับเพชรบุรีครับ